สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการโอนเงินกลับไทยนะคะ ก่อนอื่นไปที่คำว่าโอนเงินต่างประเทศค่ะ จิ้มเข้าไปได้เลยนะคะ ยอดที่ใส่ตรงนี้จะเป็นยอดที่ยังไม่รวมค่าธรรมเนียมนะคะ ค่าธรรมเนียมจะเอาไปรวมทีหลัง ยอดนี้ใส่ยอดที่ต้องการโอนกลับไทยได้เลยนะคะ เดี๋ยวค่าธรรมเนียมครอสจะไปคิดทีหลังนะคะ โอเคค่ะ แล้วระบบก็จะคำนวณให้นะคะ ยอดเงินบาทที่เห็นตรงนี้จะเข้าไทยเต็มๆ จะไม่มีหักปลายทางนะคะ กดยืนยันค่ะ ถ้าเกิดว่ามีบัญชีผู้รับที่บันทึกเอาไว้แล้วก็เลือกจากที่บันทึกเอาไว้ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้ายังไม่มีหรือว่าต้องการกรอกใหม่ไปที่ตรงนี้นะคะ ระบบจะให้กรอกมาใหม่นะคะ CROSS เปิดให้บริการทุกธนาคารในเมืองไทยเลยค่ะ ทุกธนาคารถึงใน ห้า นาทีหมดนะคะ เลือกธนาคารที่ต้องอยากต้องการโอนได้เลยนะคะ แล้วก็เลขบัญชีตรงนี้ใส่ให้ดีๆนะคะ ถ้าใส่ผิดมีอยู่จริงเงินอาจจะเข้าไปหาคนอื่นได้นะคะ ชื่อจริง อันนี้ชื่อผู้รับต้องใส่เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษสะกดยังไง ทักมาหาเจ้าหน้าที่ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ช่วยสะกดให้นะคะ ห้ามใส่มั่วโดยเด็ดขาดเลยนะคะ ส่วนเบอร์โทรตรงนี้ ถ้าเกิดว่าทราบเบอร์โทรศัพท์ของที่ไทย ใส่เบอร์โทรศัพท์ไทย แต่ถ้าไม่ทราบให้ใส่เป็นเบอร์เกาหลีของตนเองก็ได้ค่ะ ที่อยู่อันนี้ต้องใส่เป็นที่อยู่ของเอ่อผู้รับที่เมืองไทยค่ะ ผู้รับที่เมืองไทยจะใส่คร่าวๆ แค่อำเภอกับจังหวัดก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่เต็มก็ได้ แต่ว่าห้ามใส่มามั่วนะคะ หากไม่ทราบว่าที่อยู่ใส่ยังไง ให้ทักมาเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ช่วยแปลให้ค่ะ ส่วนความสัมพันธ์กับผู้รับเงินอันนี้เลือกตามความเป็นจริงได้เลยนะคะ วัตถุประสงค์อันนี้ก็เลือกตามความเป็นจริงได้นะคะ ที่มาของเงินเช่นกันค่ะ จากนั้นตรงนี้ตรวจสอบข้อมูลผู้รับดีๆนะคะ ย้ำอีกรอบถ้าเกิดว่าใส่มาผิด ผู้รับจะมีอยู่จริง เงินอาจจะเข้าไปหาคนอื่นได้ ดังนั้นต้องระวังเรื่องเลขบัญชีมากๆนะคะ แล้วก็ข้อมูลตรงนี้อย่าใส่ให้มั่วนะคะ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างก็จะเห็นว่าอันนี้ระบบก็จะสรุปให้นะคะว่ารวมค่าธรรมเนียมแล้วจะต้องจ่ายเท่าไหร่นะคะ จะเห็นได้ว่าค่าธรรมเนียมมันจะเพิ่มจากที่เราใส่มาเมื่อขั้นตอนแรกนะคะ เพราะว่าอันนั้นยังไม่รวมค่าธรรมเนียม อันนี้จะเป็นยอดรวมค่าธรรมเนียมเบ็ดเสร็จค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีแต้มสามารถใช้แต้มเป็นส่วนลดค่าธรรมเนียมได้นะคะ ถ้าอยากกดใช้แต้มกดใช้ทั้งหมดนะคะ แต่ถ้าไม่อยากใช้แต้มก็สามารถเก็บเอาไว้ในใช้ในครั้งต่อไปหรือว่าจะใช้ซื้อของก็ได้นะคะ อันนี้ตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วกดถัดไปค่ะ กดถัดไปแล้วก็จะมายังหน้านี้นะคะ ระบบก็จะโชว์ให้ค่ะว่าคุณลูกค้าจะต้องโอนเงินจากบัญชีที่ลงเอาไว้กับ Cross เข้ามาบัญชีของ Cross นะคะ อันนี้คือบัญชีที่ Cross ออกให้ โอนเงินเข้าหมายเลขบัญชีนี้นะคะ ตามที่ระบบโชว์ได้เลยนะคะ ส่วนยอดโอนจะต้องโอนยอดเป๊ะๆด้วยนะคะ จะต้องโอนยอดที่รวมค่าธรรมเนียมเอามาแล้วเข้ามาให้ Cross ด้วยนะคะ พอยอดไม่เป๊ะเงินจะโอนไม่เข้า ถ้าไม่ได้โอนจากบัญชีนี้เงินก็จะไม่เข้าเช่นกันนะคะ ถ้าเกิดว่าได้เลขบัญชี Cross แล้ว อันนี้คุณลูกค้าไปโอนต่อที่ Banking ก็ได้ หรือว่าจะไปโอนจากหน้าตู้เข้ามาให้บัญชีของ Cross บัญชีนี้ได้นะคะ ถ้าโอนที่หน้าตู้ก็ถ้าใครหาชื่อธนาคารไม่เจอค่ะ ดูจากโลโก้เป็นหลักได้เลยนะคะ โลโก้มันจะเป็นสีเขียวๆ มีตัว S กับตัว B แบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าหาไม่เจอยังไงทักมาให้ Cross ช่วยดูได้นะคะ เดี๋ยวช่วยหาให้ค่ะ หลังจากที่เราทำเรื่องในแอปแล้ว เดี๋ยวเราจะโอนเงินจาก Banking เข้ามาบัญชีของ Cross กันนะคะ ก่อนอื่นไปแอป Banking ที่คุณลูกค้าใช้อยู่ค่ะ จะต้องเป็นบัญชีที่ลงทะเบียนกับ Cross เท่านั้นนะคะ พอไปที่ Banking แล้วกดโอนเงินในประเทศเกาหลีค่ะ จากนั้นใส่ยอดเงินที่ทำเรื่องไว้กับ Cross อย่างเมื่อสักครู่มีการใช้แต้มไป ห้าพัน แต้มก็หักลบไป ห้าพัน วอนนะคะ จากที่โอน หนึ่งแสน ก็กลายเป็นว่าโอน เก้าหมื่นห้าพัน เข้ามาก็พอนะคะ เลือกบัญชีธนาคารของ Cross ค่ะ บัญชีธนาคารของ Cross จะแตกต่างกันไปในแต่ละ Banking กับตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ สามารถตรวจสอบได้อีกทีที่หน้าจอได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณลูกค้าใช้เป็นบัญชีของ เค อี บี Hana นะคะ เลือกเป็น เค เอ็ม เอส เอฟ ซี ตัวโลโก้สีเขียวนี้ได้เลยนะคะ ส่วนหมายเลขบัญชีของ Cross กดวางได้เลยนะคะ หมายเลขบัญชีจะขึ้นต้นด้วย ศูนย์หกหกสี่ศูนย์หนึ่ง ค่ะ หากใช่กดถัดไปได้เลยนะคะ พอมาถึงหน้านี้ให้ตรวจสอบดูนะคะว่าชื่อผู้รับกับชื่อธนาคารถูกต้องตรงไหม เลขที่บัญชีจำนวนเงินถูกต้องตรงไหม หากถูกต้องกดติ๊กถูกค่ะ แค่นี้เงินก็จะโอนได้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เมื่อถึงขั้นตอนนี้ใส่เป็นรหัสของธนาคาร Banking นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการโอนเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม เข้าบัญชีของ Cross นะคะ ก่อนอื่นไปที่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม ค่ะ หากตู้ไหนมีเปลี่ยนภาษาได้ให้กดเปลี่ยนภาษานะคะ เลือกเป็นภาษาไทยค่ะ จากนั้นกดโอนเงินนะคะ ใส่เป็นบัตร เอ ที เอ็ม เข้าไปได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ให้เลือกเป็นโค้ดธนาคารนะคะ ธนาคารของ Cross จะใช้คำว่า ห้าสิบ ค่ะ ห้าสิบ หรือ ศูนย์ห้าศูนย์ นะคะ อย่างตู้น้องหยอบจะใช้เป็น ห้าสิบ ก็กด ห้าสิบ ยืนยันค่ะ ใส่หมายเลขบัญชีธนาคาร Cross นะคะ กดยอดเงินค่ะ ยอดเงินตามที่ทำเรื่องไว้ในแอป ครอส ได้เลยนะคะ หากท่านใดมีใช้แต้มอย่าลืมหักลบแต้มด้วยนะคะ ต้องโอนเข้ามาเป๊ะๆขาดหรือเกินสักหนึ่งวอนก็จะไม่ได้ค่ะ กดยืนยันค่ะ หลังจากกดยืนยันแล้วแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็รับสลิปแล้วก็รอรับเงินที่ไทยได้เลยค่ะ